ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ การดูดวงของเราในวันนี้ก็คือดูแบบ random เช่นเคย หมายความว่าเปิดมาเจอคลิปนี้ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องย้ำทุกครั้งนะครับ เผื่อท่านที่มารับชมครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงว่าเราดูดวงกันแบบ ภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างเช่นกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่านำเอาคำทำนายใด ๆ ในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆในชีวิตโดยเด็ดขาดนะ ขอให้รับฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอ หรือรับฟังเป็นกำลังใจเท่านั้นพอนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ติดต่อมาในเวลาทำการผมจะตอบให้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับนะตอบให้ตามคิวในแต่ละวันเลยนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะ ผมจะไม่มีการติดต่อทักทายใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ท่านต้องเป็นฝ่ายติดต่อหาผมเองตามช่องทางนี้ช่องทางเดียวไม่มีช่องทางอื่นนะครับ โอเค ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยได้รับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากจะเรียนเชิญให้มากด subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครหลงเสน่ห์คุณและอยากมาใกล้ชิดคุณ เออ ไม่ธรรมดานะครับ ใครหลงเสน่ห์คุณและอยากมาใกล้ชิดคุณมาดูกันนะวันนี้น่าสนใจอีกเช่นเคย ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค มาดูเนื้อหากันเลยนะครับ มาเข้าเนื้อหากันเลยวันนี้คุณได้ไพ่ เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands โอ้โห อาจจะเคยอยู่ในโหมดสู้ชีวิตมาก่อน แล้วก็ Death ไม่ต้องกลัว Death นะ Death ใบเดียวมันดูน่ากลัว แต่ถ้าไพ่แวดล้อมดี มันอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็ได้ แล้วก็ เจ็ดดาบ Seven of Swords ผมว่าคุณต้องเคยเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆในชีวิตมาบ้างนะ บางท่านอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ตรงใจนัก หรืออาจจะเคยหย่าร้างในบางท่านนะ บางท่านเอ่อ แปดถ้วย Eight of Cups อืม คุณมีชีวิตใหม่แล้วตอนนี้ดีกว่าเดิมเยอะด้วย อัศวินไม้เท้า Knight of Wands คุณมีเสน่ห์ล้นเหลือเหลือล้นมีคนอยากมาใกล้ชิดคุณจริงๆอ่า Ten of Wands สิบไม้เท้า แต่คุณก็ยังไม่สนใจใคร คุณกำลังอยากจะทำงานหนักเพื่อสร้างชีวิตที่ดี ตามที่คุณอยากได้แบบนี้เด็กถือดาบ Page of Swords ชัดๆ การป้องกันตัวเองกำแพงสูงนะ แต่ก็ดีแล้วครับ เป็นเรื่องที่ดี เก้าถ้วย Nine of Cups คุณมีสเปคที่ชัดเจนว่าอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิต ถ้าไม่ตรงก็ไม่เอา The Fool คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อันนี้ดีดีมากนะ แล้วก็ The Chariot คุณมีเป้าหมายชีวิตชัดเจนมาก เจ็ดถ้วย Seven of Cups คุณจะยังได้เจอคนอีกมากมายจะมีตัวเลือกอีกมากมายไม่ต้องรีบเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณยังโสดอยู่ไม่ต้องรีบเลยนะ ใช้ชีวิตไปชิวๆได้เลยหกเหรียญ Six of Pentacles เป้าหมายของคุณดีมากคุณอยากทำตัวเองให้ดีเพื่อมีความพร้อมในการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อะไรแบบนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากเดี๋ยวมาขยายความกันนะครับ เริ่มจากใบแรกแถวแรกมีแนวโน้มที่คุณจะค่อนข้าง ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะผ่านการสู้ชีวิตมาเยอะบางคนอาจจะถึงขั้นตกระกำลำบากเคยลำบากมาแล้วฟื้นแล้วแบบนี้นะครับหรือบางท่านอาจจะไม่ถึงขั้นตกระกำลำบากแต่เรียกว่าก็ต้องเจออุปสรรคหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปตามคาดฝันไม่ตรงใจนักอะไรแบบนี้ มีโอกาสที่คุณจะเคยเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆมาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตส่วนตัวด้วยตัวเองหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์บางท่านอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนมาหรือในบางท่านเคยหย่าร้างแบบนี้นะบางท่านเท่านั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปสู่ สถานะอีกสถานะหนึ่งจากคนโสดกลายเป็นมีคู่จากมีคู่กลับมาโสดอีกครั้งแบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับคุณไม่ต้องกลัวเดทหรอก ยังไงก็แล้วแต่คุณเอาตัวรอดได้ เรียกว่าประสบการณ์ชีวิตทั้งหลายที่คุณเจอมาจะทำให้คุณเป็นคนที่แกร่งนะครับรู้เท่าทันคนรู้เท่าทันสถานการณ์แล้วก็เอาตัวรอดมาได้ ตอนนี้ผมว่าคุณ move on จากอดีตได้แล้วนะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาใดๆมาก็แล้วแต่คุณ move on จากอดีตได้แล้วและกำลังมีชีวิตใหม่ที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆหรือบางท่านที่ไม่ได้มีความเดือดร้อนใดๆทำนายใบนี้ได้ว่าคุณกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นให้กับตัวเองก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วใครที่กำลังหลงเสน่ห์คุณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองสูงมากอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องปรุงแต่งอะไรก็มีเสน่ห์แล้วนะ เสน่ห์ของคนเราไม่จำเป็นจะต้องหล่อสวยอย่างเดียวมันหมายถึงว่าความเก่งการงานความแกร่งในชีวิตคุณใช้ชีวิตคุณเป็นคนแกร่งคุณมีความสามารถคุณก็มีเสน่ห์ได้ คนที่หลงเสน่ห์คุณตอนนี้เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านการงานโดยตรงเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนที่ทำงานด้วยกันหรือถ้าคุณไม่ได้ทำงานแบบที่มีเพื่อนร่วมงานตีความได้ว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านการงานเช่นถ้าคุณค้าขายก็อาจจะเป็นลูกค้าของคุณคู่ค้าหุ้นส่วน connection คนที่มาติดต่อประสานงานหรือบางท่านทำงานที่ต้องพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายในแต่ละวันก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขามาติดต่องานกับคุณมาเกี่ยวข้องกับคุณและเข้ามาปิ๊งคุณตั้งแต่แรกพบแบบนี้และเขาหลงเสน่ห์คุณมากคุณอาจจะมีคำพูดคำจาบางอย่างรอยยิ้มบางอย่างเสียงหัวเราะหรือแม้แต่การวางตัวกิริยาอาการบางอย่างของคุณไปเตะตาเขาเปรี้ยงแบบว่าเข้าตากรรมการอย่างจังหลงเสน่ห์คุณตั้งแต่แรกเห็นแบบนี้นะครับโดดเด่นมากคนที่เกี่ยวข้องกันในด้านการงานทุกรูปแบบทุกมิติไม่ว่าคุณจะทำงานทำการใดอยู่ก็แล้วแต่แต่ช่วงเวลานี้คุณดูคุณจะไม่ค่อยสนใจเรื่องคนแวดล้อมสักเท่าไหร่คุณกำลังสนุกกับการทำงานหรือบางท่านมีภาระเยอะทำงานหนักกำลัง พยายามผลักดันตัวเองไปสู่จุดที่ดียิ่งขึ้น ท่านที่กำลังตั้งเนื้อตั้งตัวก็เรียกว่าขยันเต็มที่ ส่วนท่านที่สุขสบายแล้วเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณกำลังสนุกกับบางอย่าง คุณอาจจะมีงานอดิเรกใหม่ๆที่รู้สึกทำแล้วมัน happy จังเลยว่าเออมีความสุขมาก ไม่อยากหลับไม่อยากนอน หามรุ่งหามค่ำก็เอาเพราะว่าเป็นสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานจริงๆหรืองานอดิเรกหรือกิจกรรมใดก็แล้วแต่เป็นกิจกรรมที่คุณยินดีหามรุ่งหามค่ำอ่านะหาความรู้ใส่ตัวแบบนี้ หรือแม้แต่การพบปะสังสรรค์เข้ากลุ่มเข้ากวนกับคนที่ชอบเหมือนเหมือนกันแบบนี้ คุณกำลังหลงไหลหลงรักงานบางอย่างกิจกรรมบางอย่างมากๆตอนนี้จนแทบไม่มีเวลาให้ใครเป็นพิเศษนะครับอ่าและที่สำคัญตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างกำแพงสูงโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้วนะครับถ้าใครไม่ดีจริงใครไม่แน่จริงไม่แจ๋วจริงนะหรือไม่ใช่คนคอเดียวกันไม่ถูกชะตากันจริงๆจะเข้าถึงตัวคุณได้ยากมากซึ่งอันนี้มองเป็นข้อดีก็ได้ว่าคุณจะถูกหลอกยากมากจะถูกเบียดเบียนยากมาก ใครคิดไม่ดีจะเข้าไม่ถึงตัวคุณแบบนี้นี่ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างนะครับความแกร่งแบบนี้แล้วก็ คุณมีสเปคชัดเจนในการเลือกที่จะคบหาผู้คนในการที่จะเลือกสรรสิ่งดีๆให้ชีวิตตัวเองคุณมีสเปคชัดเจนว่าคุณอยากได้อะไรแบบไหนคุณอยากมีชีวิตแบบไหนอยากเดินทางไหมหรืออยากอยู่บ้านเป็นหลักหรืออยากคบผู้คนแบบไหนอยากมีเพื่อนแบบไหนจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาแมวแบบไหนคุณมีสเปคนะครับและแน่นอนว่าคุณมีสเปคคนรักชัดเจนว่าคุณอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิตนะครับถ้าไม่ตรงคุณไม่เอาเลยคุณค่อนข้างเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับสเปคของตัวเองมากๆถ้าไม่ตรงก็ไม่เอาดีกว่าแบบนี้เสียเวลาเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนอีกประมาณนี้นะครับ ที่แน่ๆคือคุณมีความสุขด้วยตัวเองได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณคนโสดนะพลังงานนี้ตรงกับคุณมากๆเลยคุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองได้และการมีความสุขด้วยตัวเองได้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้คนหลงรักคุณได้อย่างง่ายดายเลยนะครับคุณคนโสดคุณมาถูกทางแล้วส่วนคนที่มีคู่ดูไว้เป็นข้อมูลได้เช่นกันว่าแม้คุณจะมีคู่แล้วคุณยังคงมีเสน่ห์ยังคงดูดีมีความสุขยังมีคนอยากเข้ามาหาถ้าคุณที่มีคู่แล้วมีใครเข้ามาจีบอีกวางตัวดีๆนะครับอย่าเผลอไปทำอะไรที่เป็นการให้ความหวังเขาประกาศให้ชัดๆไปเลยว่าฉันมีคู่แล้วนะอะไรแบบนี้ก็ได้ส่วนคนโสดไม่ต้องระวังอะไรมากเต็มที่กับชีวิตได้นะครับจะเลือกคบหาใครก็ได้ทั้งนั้นเลยตามประสาคนโสดนะชีวิตคุณจะมีความก้าวหน้าอย่างดีนะครับจะมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลาเรียกว่ามีกิจกรรมนี่นั่นโน่นให้ทำอยู่เสมอคุณจะไม่เหงาคำว่าเหงาเป็นยังไงแทบจะสะกดไม่เป็นณเวลานี้ในอดีตคุณอาจจะเคยเหงาอาจจะเคยเงียบเหงาเคยเศร้าเคยท้อแท้ในอดีตแต่นั่นคืออดีตไปแล้วปัจจุบันคุณสะกดคำว่าเหงาไม่เป็นแล้วคุณจะมีกิจกรรมให้ทำตลอดมีผู้คนคอเดียวกันผู้คนที่รักที่ชอบในสิ่งเดียวกันเป็นก๊วนเป็นกลุ่มอะไรแบบนี้คุณอาจจะมีชมรมอะไรบางอย่างหรือมีกลุ่มก๊วนบางอย่างออกไปออกรอบทำงานอดิเรกร่วมกันแบบนี้เป็นไปได้นะครับชีวิตคุณมีสีสันตลอดเวลาก็ยิ่งทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นไปอีกนะ คนที่ชอบคุณตอนนี้มองตาปริบๆแล้วว่าทำยังไงจะเข้าใกล้ชิดคุณได้ เออนะครับ และคุณก็มีตัวเลือกมากมายมีอะไรทำมากมายแน่นอนชีวิตคุณไม่เหงาดังกล่าวนับวันคุณยิ่งมีกิจกรรมมากขึ้นนับวันคุณยิ่งมีเพื่อนมากขึ้นมีคนรู้จักมากขึ้นคนที่หลงเสน่ห์คุณมองตาปริบๆดังกล่าวแล้วว่าทำยังไงจะเข้าถึงตัวคุณได้ดีไม่ดีป่านนี้เขาอาจจะพยายาม ทดลองทำสิ่งที่คุณชอบเออยกตัวอย่างเช่นคุณชอบเล่นกีฬาคุณชอบออกกำลังกายไปวิ่งหรือไปเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่คนคนนั้นที่ปลื้มคุณอยู่อาจจะพยายามลองสัมผัสกีฬาแบบเดียวกับที่คุณชอบเพื่อหาทางเข้ามาตีสนิทคุณแล้วอะไรแบบนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดกรณีนี้เสมอไปเอาเป็นว่าเขาหาทางเข้าใกล้ชิดคุณอยู่นะ และสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมขออนุโมทนาด้วยคือคุณมีจิตใจเป็นกุศลคุณตั้งมั่นไว้แล้วว่าถ้าคุณสุขสบายเมื่อไหร่คุณจะเป็นผู้ให้คุณจะคืนสิ่งดีๆให้สังคมตามกำลังแบบนี้ถ้าคุณเคยลำบากคุณจะมีการตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าคุณสุขสบายเมื่อไหร่คุณจะเป็นผู้ให้คุณจะช่วยเหลือผู้เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากตามกำลังเท่าที่ทำได้แบบนี้อนุโมทนาด้วยนะครับคุณที่กำลังมีความคิดแบบนี้อยู่แล้วก็ขอให้ดำเนินเดินหน้าทำต่อไปการทำบุญกุศลทุกอย่างจะมากจะน้อยแล้วแต่อยู่ที่เจตนาเจตนาดีสักอย่างได้บุญแน่นอนไม่จำเป็นต้องทุ่มทุนสร้างมหาศาลอย่างไรทำตามกำลังได้ผลบุญแน่นอนและการทำบุญนี้ก็แน่นอนว่ายิ่งทำให้เสน่ห์คุณเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะโอ้โห คนเจ้าเสน่ห์นะครับเสน่ห์ทั้งหลายล้วนมาจากองค์ประกอบความเป็นตัวของตัวคุณเองนั่นแหละนะไม่ต้องเสริมปรุงแต่งใดๆเลยการเก่งการงานความขยันการเป็นตัวของตัวเองนิสัยใจคอการวางตัวดีทุกอย่างหลอมรวมเป็นเสน่ห์ของคุณคนลักษณะดังกล่าวกำลังหลงเสน่ห์คุณอยู่ก็ประมาณนี้นะครับลองไปสังเกตดูนะคนแวดล้อมที่เกี่ยวข้องในแวดวงการงานมีคนที่ปลื้มคุณหลงเสน่ห์คุณมากและอยากเข้ามาใกล้ชิดคุณลองดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือมีคำแนะนำใดๆหรือมีคำเตือนใดๆหรือไม่อย่างไรนะครับขอมาสักหนึ่งใบหนึ่งใบเน้นๆเลย The Hierophant โอ้โห คุณมาถูกทางแล้วนะครับและยิ่งตอกย้ำว่าคำทำนายของเราวันนี้มาถูกทางยึดไว้เป็นแนวทางได้เลยนะ คุณดำเนินชีวิตตามปกติได้เลยสิ่งที่คุณทำล้วนทำให้คุณมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นดึงดูดผู้คนดีๆเข้าหาคุณแล้วก็คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตามความเชื่อการที่คุณมีจิตกุศลอยากช่วยเหลือผู้คนอยากเป็นผู้ให้แบบนั้นก็ขอให้ตั้งใจมั่นยิ่งคุณตั้งใจช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่คุณยิ่งเจริญเติบโตไวเท่านั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะครับก็อนุโมทนาด้วยอีกครั้งประมาณนี้ขอให้มีความสุขความสำเร็จดังใจหวังเลยนะครับประมาณนี้โอเคขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ